โดยปกติแล้วเนี่ยผมกับน้องตั้นเนี่ยเราจะ เจอกันเฉพาะงาน แล้วก็สำหรับในเรื่องส่วนตัวของน้องตั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลยครับตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม ครับก็ happy ดีครับเขาก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งครับใสๆนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักตั้นเนี่ยจะรู้ว่าตั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย แล้วก็ คนที่ เขา nice ครับ มนุษยสัมพันธ์เขาดีมากๆ อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานโอเค ก็ตอนนี้ทุกๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าNavigator
ค่ะ
Comeback นะครับ
เออ
แล้วก็ถึงณวันนี้เนี่ยเรา ออกอากาศไปทั้งหมด 2 EP แล้วนะครับจากทั้งหมด 12 EP ครับทางสถานีไทย PBS ครับผมก็ เปิดประเดิม EP แรกก็จะมีศิลปินน้องๆ proxie มาร่วมจอยกับ Navigator ครับ
คอนเทนต์แบบอันนี้จะเป็นปรับไหมคะจะปรับให้มันแบบว่ามีน้องๆเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรความพิเศษไหมคะพี่
ก็ผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเนี่ยอยากจะมี น้องๆ proxie ในทุกๆตอนเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีงานค่อนข้างจะแน่นเหมือนกัน
แนนแนนฮอตอยู่
ใช่ครับก็เลยแบบก็พอจะได้มาเป็นบางครั้งบางช่วงนะครับ ก็ผมเนี่ยอยากจะ ให้น้องๆ proxie เนี่ยเขาได้เหมือนกับไปสัมผัสกับธรรมชาติต่างๆ แล้วก็ผมอยากให้เขาเป็น เหมือนกับได้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบ อยากจะให้ทุกๆคนหันมาสนใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติ แล้วก็ให้เห็นว่า ทำไมเราถึงต้องดูแลธรรมชาติ ดูแลผืนป่า ดูแลทะเลอะไรแบบนี้ครับ
จะมีตำนานแบบว่าเข้าหายไปเป็นเดือนๆไหมคะ
หมายถึงผมเหรอฮะ
ใช่แต่พอพี่
เข้าหายเป็นเดือนๆ
อ่าแบบ
เข้าป่าทหาร
พี่ติ๊กหายไปอีกรอบตอนนั้นนะคะ
อ๋อไม่ได้หายไปครับ ถ้ามีงานก็จะกลับมาทำงานครับ
การเข้าป่ากับลูกๆแตกต่างจากการเข้าป่ากับคนอื่นๆยังไงบ้างคะ
ก็Navigator เราไม่เคยมีแขกรับเชิญเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในการดูแลการเตรียมตัวการจัดการก็ต้อง มากกว่าเดิมพอสมควรนะครับ แต่ก็โชคดีครับ เพราะว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะ ง่ายๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจในการ เรียนรู้แล้วก็อยากจะแบบ เขา อยากจะเห็นในสิ่งที่แบบเหมือนกับพี่ติ๊กพาไปไหนเขาก็สนใจทั้งหมดเลยนะครับเราก็ดีใจที่เขาสนใจ
เหนื่อย
เวลาไปเยอะๆอย่างนี้มันยากหรือว่า
จับปูใส่กระด้งนะคะเพราะว่าลูกๆเราแต่ละคนก็คือแบบ
ยากกว่าเดิมไหม โซน
อ๋อไม่เลยครับเขาน่ารักเรียบร้อยฮะ
ค่ะก็ติดตามได้ ที่ไหนดีคะ
ก็ติดตามได้นะครับใน เนวิเกเตอร์ นะครับ ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงนะครับที่สถานีไทย PBS ครับแต่ว่าถ้าอยากจะดูย้อนหลังก็มีให้ดูนะครับไทย PBS ทั้ง YouTube ทั้งใน Facebook
การเข้าป่าแล้วยังจะมีรับงานแสดงละครหรือว่าเบื้องหลังนี้อีกไหมคะพี่ติ๊กค่ะ
ก็รับนะครับทีนี้แล้วแต่โอกาสครับว่า
อืม อืม
ถ้ามีโอกาสอะไรดีๆเราก็ ยินดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการหรือว่าซุ่มซ้อมหรือว่าซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีซุ่มอะไรนะครับก็ยังคง
อืม
ดูแลในเรื่องของ proxie นะครับแล้วก็อย่าง
อืม
เนวิเกเตอร์ ตอนนี้ก็เราเพิ่งส่งชิ้นงานต่างๆนะครับได้ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็อาจจะรอดูว่าเราจะมีอะไรงานต่างๆหรืออะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นครับ
อย่างอันนี้เป็นการออกงานในรอบนานแค่ไหนพี่ติ๊กหายไปจากงานอีเวนต์ครับ
ข้ามปี
ใช่
6 เดือนไหม
ก็ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นได้ไหมครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมวันนี้ออกมาตื่นเต้นไหมล่ะเจอผู้คนเยอะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คือถึงแม้ว่าเราจะแบบนานๆออกทีหรือว่าเราจะออกงาน บ่อยๆอะไรเงี้ยคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกๆครั้งนะครับ
อืม
เพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปเราเจอแบบอะไรที่มันไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุขกับการที่เราได้เห็นแบบ รอยยิ้มของผู้คนต่างๆครับ
อืม ในป่าที่เงียบสงบ
แต่วันนี้ทรงผมใหม่นี่เขาแซวจะงอย
หล่อนะ
อันนี้มันก็เป็นสไตล์มาแต่ไหนแต่ไร
อา
ก็
ครับ
เปลี่ยนไปไม่ให้มันเบื่อนะพี่
ก็ประมาณนี้ครับผมว่า ไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนบ้างอะไรครับ
คือไม่ค่อยเห็นพี่ติ๊กมีจะงอยไง
จะงอยออกมา
อ๋อมีครับมีครับมีครับมี ช่วงนี้อาจจะผมยาวครับ
อา
ค่ะ
ไม่ได้มีเวลาตัดผมเท่าไหร่
อ๋อมันทำให้ดูหนุ่มอยู่นะพี่ดูหล่อแหละพี่ดูหนุ่มขึ้น
เออ
ต้องพยายามสะกดจิตตัวเองครับ
เออครับ
ว่าเฮ้ยติ๊ก เจ้าจง18ตลอดเวลานะ
เออ
แต่หลายคนจะชมว่าแบบเหมือนสตาฟไปนะคะ
มันใช้ได้จริงใช่ไหมพี่ติ๊ก
ฮะ
มันใช้ได้จริงใช่ไหมการสะกดจิต
สะกดจิต
สะกดจิต
สะกดจิตตัว
เรา
ตัวเอง
เอง
ก็ต้องใช่ผมว่ามาสร้างกำลังใจ
18
อืม
และทำให้เราไม่ท้อแท้
เออ
เราก็จะแบบ
นี่สปอร์ตทุกวันเลย
พยายามที่จะ
ไม่คนละสะกด
ทำทุกๆอย่างที่จะแบบ
อา
ดูแลตัวเองให้มันได้อย่างเงี้ยครับ
พอ 19 ปุ๊บแล้วทำไงต่อ
เราถึงหล่อออร์แกนิกขนาดนี้แบบนี้เลย
หล่อออร์แกนิกเหรอ
ก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับเราต้องแบบไม่รู้สึกว่าแบบ
เออ
โอ้เราไม่ไหวแล้วเราอายุเยอะแล้วแล้วเราก็ปล่อยตัวผมว่าอย่าต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ค่ะ ไม่อย่างบางคนเขาต้องกินแบบพวกอาหารสุขภาพ superfood อะไรอย่างเงี้ยเราต้องถึงขั้นหนูด้วยไหม
ผมค่อนข้างจะกินทุกอย่าง กินทุกอย่างครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้กินจุกจิก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกินเป็นมื้อๆฮะ
พี่ติ๊กยังเขินไหมครับว่าแบบคนหล่อคือว่าหล่ออมตะการเวลาทำอะไรพี่ติ๊กไม่ได้เลย
ค่ะแนะนำ
หล่อแวมไพร์
แวมไพร์มาก
เออ
อันนี้ต้องก่อนจะเขินต้องขอบคุณก่อน ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเขินมากๆเลยที่ได้ยินคำนี้มา แล้วก็จะคงอยากได้ยินตลอดไป แล้วต้องขอบคุณมากๆครับ
คือพี่ติ๊กค่ะ
ไม่แล้วครับผม คงไม่ชมตัวเองนะครับแล้วก็ต้องรู้สึกว่า
เออ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก นะครับไม่ว่าจะ หล่อหรือไม่หล่อแต่ผมว่าการกระทำมากกว่าที่ผมคิดว่าเราอยากจะ สื่อสารออกไป
หลายๆคนยกหนุ่มๆมาค่ะยกให้พี่ติ๊กเป็นไอดอลถ้าอยากจะเท่อยากจะดูดีแบบพี่ติ๊กทำยังไงครับพอบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหม
ค่ะ
เคล็ดลับความแบบ
ผมว่าต้องออกเดินทางแล้วก็เข้าหาธรรมชาติเยอะๆครับ
อ๋อ แล้วก็เปิดรายการด้วย
แล้วก็เปิดรายการ เนวิเกเตอร์
อ่ะ
แน่นอนฮะ
อ่ะพี่ติ๊กครับหลายคนก็คิดถึงว่างานแสดงพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหมพี่
หลายคนแบบโหแล้วมันน้อยจังอย่างเงี้ยพี่ติ๊กเยอะ
ผม คิดว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเทรนด์ต่างๆในตอนนี้เนี่ย เทรนด์อะไรมันมาอะไรเงี้ยผมไม่คิดว่า ผมเชื่อว่าในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยนักแสดงทุกๆคนนะครับเราก็รออะไรบางอย่างที่มันจะมาถึงเรา
ครับ อ๋อ
ครับผม
อย่างแพลตฟอร์มระดับโลกแบบอย่าง Netflix อะไรอย่างเงี้ยมีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์ที่เขาเล่น ที่กำลังบูมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบแพลตฟอร์มแบบ Netflix อะไรเงี้ยเขาดัง
หมายถึงว่าแพลตฟอร์มที่เป็น
ๆใช่แพลตฟอร์ม
ใหญ่ๆ
แอปพลิเคชันต่างๆ
ใหญ่ๆใช่เขามีติดต่อพี่ติ๊กไหมแบบว่าจะได้ดังทั่วโลกอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคก็มีมาบ้างนะครับมีมาบ้าง
อ๋อ แล้วพี่ติ๊กไม่เล่นเหรอ
อ๋อ เอาอาจจะแค่ติดต่อมาแล้วหายไป เอากลับมาก่อนนะฮะ
เออ
กลับมาก่อน
แล้วใจพี่ติ๊กอยากจะลองแพลตฟอร์มแบบนั้นไหมคะแบบว่า
ก็ผมว่าเราค่อนข้างที่จะเปิดนะฮะ เป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรก็ได้ผมว่าในยุคนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันสามารถ เข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้หมดทุกๆสื่อ ครับ
พี่ มีคนฝากถามว่า พี่ตั้นสบายดีไหมคะ
ถ้าสบายดีครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพี่ตั้นค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
พี่ติ๊กได้ตามได้ทราบ
อย่างนี้ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยผมกับน้องตั้นเนี่ยเราจะ เจอกันเฉพาะงานแล้วก็สำหรับในเรื่องส่วนตัวของน้องตั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลยครับ
แต่พอได้ยินอย่างนั้นแล้วรู้สึกเป็นห่วงหรือว่ายังไงกับพี่ตั้นยังไงบ้าง
ไม่เลยครับผมว่าเราสบายๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ทุกๆคนก็ทราบแล้วก็รับรู้แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราก็เฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยครับผม ตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม ครับ
ทุกวันนี้พี่ตั้นก็ยัง happy ปกติดีน่ารัก
ก็ happy ดีครับเขาก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งครับ
เขามีเรื่องเครียดมาปรึกษาเราไหมบ้างไหม
ไม่มีเลยครับผมไม่เคยเห็นตั้นเครียดเลยครับฮะ เขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่ ใสๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักตั้นเนี่ยจะรู้ว่าตั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยแล้วก็ คนที่ เขา nice ฮะ มนุษยสัมพันธ์เขาดีมากๆครับ
ก็อยู่ห่างอย่างห่วง
ก็จริงแล้วเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็จะแค่เจอกันเฉพาะในบางอย่างเท่านั้นเองครับผม
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ติ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วพบกันครับกับการเดินทางในครั้งต่อไปครับ
เดี๋ยวจะรอ
กับ
Navigator นะคะ
เนวิเกเตอร์
Navigator ฝากด้วยฮะ
หล่อจริง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ